สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำกาแฟของ KCM นะคะ เป็นกาแฟสมุนไพร เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ สำหรับท่านที่มีไขมันในเลือดสูง ความดัน เบาหวาน ตัวนี้จะช่วยได้ดีมากเลย ถ้าทานเป็นประจำนะคะ ส่วนความหวานก็คือจะใช้ซูคราโรสแทนน้ำตาลนะคะ ทานได้ แล้วก็ส่วนผสมหลักก็คือจะ มีสารสกัดจากเถาวัลย์เปรียง สารสกัดจากถั่งเช่า เห็ดหลินจือ ส่วนตัวความมันนะคะ ก็คือตัวนี้จะสกัดมาจากถั่วเหลือง แล้วเขาก็จะมีส่วนผสมของพวกถั่วขาวโกจิเบอรี่ เห็ดหลินจือ มีสารอาหารที่น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ก็คือทานแล้วร่างกายเราจะดีๆจะค่อยๆดีขึ้น ก็คือบางคนกินไปต่อเนื่องนะคะ รอบตัวไขมันส่วนเกินน่ะ มันจะลดวิธีรับประทานนะคะ แนะนำให้ทานก่อนมื้อเช้าสำหรับผู้ที่อยากจะได้หุ่นที่ดีขึ้น ลดไขมันส่วนเกิน ลดน้ำหนัก ก็คือแนะนำให้ทานก่อนมื้อเช้า เป็นเมนูร้อนเนาะใส่น้ำแค่ประมาณ 100 ml รสชาติจะดีมากค่ะ